พี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางนิเคอิvip นะคะ พี่น้องวันนี้จะมาสายนิดนึงนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ พี่น้องกลับเมืองไทยแล้ววุ่นเป็นวุ่นๆนะคะ พี่น้องเพิ่งได้ทำให้วันนี้นะคะ เมื่อวานก็ไม่ได้ลงให้เนาะพี่น้องเนาะค่ะมาโชคดีต่อในวันที่ 28 นะคะ วันที่ 28 นะคะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่ 6 และ 5 ค่ะ จับคู่ความน่าจะเป็นนะคะ พี่น้องคะ6นะคะ 64 ค่ะ 63 60 65 67 แล้วก็ 68 นะคะ จะลืมปิดเน็ตค่ะพี่น้องคะสักครู่นะคะ 5 นะคะ พี่น้องคะต่ำตั้งแต่กล้องค่ะพี่น้อง54นะคะ 53 50 58 59 51นะคะ เด่นรอบบ่ายนะคะ พี่น้องคะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่4และ3 4นะคะ 46 43 49 47 41ค่ะ3นะคะ พี่น้อง36 35 39 37 31 30ค่ะ มาดูคู่ตัวเด่นนะคะ พี่น้องคู่ตัวเด่นนะคะ6 5 4 3นะคะ พี่น้อง64ค่ะ63 65 5นะคะ54 53 4ด้านล่างนะคะ46 43นะคะ ชอบตัวไหนไปกับทุกคู่นะคะ พี่น้อง ลืมอีกหนึ่งคู่นะคะ45ค่ะ3นะคะ36 35นะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันนะคะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ พี่น้องคะเลข1และเลข6นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สุขๆมันๆค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ